การที่เราเป็นตัวของเราเองในตอนนี้ ไม่มีใครรู้ว่าเราผ่านอะไรมาบ้างในอดีต สังคมรอบข้างมันสอนอะไรเรามาบ้าง แต่สุดท้ายเราเป็นคนเดียวที่รู้ดีที่สุด เมื่อเราโตขึ้น เราจะรู้ว่าทุกอย่างมันมีสองด้านเสมอ อยู่ที่เราจะเลือกเดินไปในเส้นทางไหน จากประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมานั้น ผมยังถามเจอตัวเองมาจนถึงทุกวันนี้ว่า เราผ่านจุดจุดนั้นมาได้ยังไง จุดที่คนทั่วไปไม่สามารถผ่านมันไปได้ง่ายๆ เริ่มต้นด้วยการใช้ชีวิตในวัยเด็ก เนื่องจากพ่อกับแม่ของผมได้หย่ากันตั้งแต่ที่ผมจำความได้ ในช่วงนั้นผมอายุประมาณห้าขวบ ในทางด้านคุณแม่ จะพาผมไปอยู่ด้วยในตอนนั้น แต่ยายของผมไม่ยอมให้ไป ผมเลยอยู่กับยายมาตั้งแต่ตอนนั้น ยายของผมเป็นคนที่เลี้ยงดูผมในทุกๆเรื่อง ยายหาที่เรียนดีๆให้กับผม เพื่อจะให้ผมได้เจอเพื่อนที่ดี และมีการศึกษาที่ดี ที่บ้านของคุณยายช่วงนั้น เป็นช่วงประถมศึกษา ผมได้อยู่กับเพื่อนๆ ในตอนนั้นผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร ยังไม่รู้ประสีภาษา ได้แต่ตามเพื่อนๆไปเรื่อยๆ ยังมีความทรงจำดีๆมากมายจนมาถึงปัจจุบัน เมื่อเวลาผ่านไป ผมเริ่มมองเห็นเพื่อนๆ เดินไปในเส้นทางที่ผิด เริ่มติดยา เริ่มสูบบุหรี่กันทีละคนทีละคน สังคมรอบข้าง ก็เริ่มเปลี่ยนไป จากการนัดรวมตัวกันไปเตะฟุตบอล ก็เปลี่ยนเป็นนัดรวมตัวกันไปเพื่อที่จะเล่นยา ส่วนตัวของผมถึงแม้จะอยู่ในสังคมแบบนั้น ก็เลือกที่จะไม่ยุ่งกับสิ่งไม่ดีต่างๆ ผมเลยหันมาเล่นฟุตบอลเพื่อจะไม่ให้ตัวเองหลงไปในทางที่ผิด เพราะถึงแม้ เราจะลองไปแค่ครั้งเดียว แต่ถ้ามีคนมาถามเราว่าเราเคยลองหรือเปล่า เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราไม่เคย เมื่อผมคิดได้แบบนั้น ผมก็เลยบอกกับตัวเองมาจนถึงปัจจุบัน ว่าจะไม่ขอยุ่งกับสิ่งเหล่านั้น จนมันทำให้ผมมาไกลกว่าเพื่อนๆของผม ผมประสบความสำเร็จมากมาย ทั้งเรื่องการเรียนและกีฬาต่างๆ เพราะคอยเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าถ้าเราผิดพลาดไปแล้ว ถึงแม้เราจะแก้ไขมันได้ แต่มันจะอยู่ในความทรงจำของเราไปตลอด การที่คนอื่นจะบอกว่าตัวเรานั้นเป็นคนยังไง จะเป็นคนดีหรือไม่ดี ขึ้นอยู่กับสังคมรอบข้าง ผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับความคิดเห็นแบบนี้ เพราะจากที่ผมเคยเจอมา ความแน่วแน่ในการตัดสินใจ การรู้ตัวเองว่าอะไรดีหรือไม่ดี สิ่งเหล่านั้นจะคอยเตือนเราอยู่เสมอ ว่าอนาคตของเรายังมีอีกยาวไกล เราจะทิ้งมันไว้แค่นี้ไม่ได้ คนทั้งบ้านยังรอคอยเราที่จะประสบความสำเร็จ และมีอนาคตที่สดใส เมื่อถึงเวลานั้นเราจะคิดได้ว่าเรามาถึงจุดๆนี้ได้ เพราะตัวของเราเองที่เลือกมาในเส้นทางที่ถูกต้องเส้นทางนี้ และสุดท้ายมันจะดีต่อตัวเราเองที่สุด ถ้าใครไปในเส้นทางที่ผิดพลาด จงจำไว้เสมอว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเพราะการตัดสินใจของเราเอง ไม่ว่าสังคมจะแย่สักแค่ไหน แต่ถ้าเรามีความแน่วแน่ในการตัดสินใจของเราเอง สุดท้ายแล้วเราจะเป็นคนยังไงนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับเราเลือกว่าเราจะเป็นยังไง